สวัสดี วันนี้อยู่กับเวเฟอร์อีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กันใน VRlog อันที่สี่กันแล้วนะ เป็นไงกันบ้างล่ะ สนุกไหม วันนี้เวเฟอร์มีอะไรพิเศษด้วยล่ะ วันนี้เราจะไปดูร้านของคุณโจทาโร่กัน ซึ่งเป็นร้านของคนรู้จักเวเฟอร์เองยังไงล่ะ ถ้าไม่รู้จักแล้วก็ตามมาที่ช่องนี้ได้เลย ช่องนี้ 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 เข้าไปดูกันได้เลยนะ นั่นคือร้านของคุณโจทาโร่ยังไงล่ะ แล้วก็channel ของโจทาโร่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าร้านเขาเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย เอาแล้วตอนนี้เวเฟอร์ก็อยู่หน้าร้านของคุณโจทาโร่แล้วยังไงล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าว่าในร้านจะเป็นยังไงบ้าง ตามเวเฟอร์เข้ามาเลย
การลีกการลีก
เฮ้ยมันมีคนเปิด action แล้ว
เข้ามาแล้วรีบรีบ
เร็ว
ตายละ
มันเปิดเกม action แล้วเรียบร้อยแล้ว
ฟาด้ามาซี อี โอมาคนหนึ่งนะ ซี อี โอ
เดี๋ยวไปดู emote กัน
สวัสดีคุณฟาด้า
นี่ทุกคนนี่คือคุณโจทาโร่ยังไงล่ะ
อ๋ออยู่แล้วมันเป็นหน้า emote
เจ้าของร้านละ
มันต้อง ซี อี โอไม่ใช่เหรอเขียนว่าอะไรว่า
แต่นะเดี๋ยวนะ
พี เอ ดี
นี่ ทำท่าน่ารัก
อืม
วันวันนะหนึ่งสองสาม
รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้น รอลุ้น
กำลังไลฟ์กันอยู่เลย ถ้าทุกคนได้แวะมา
เดี๋ยวเปิดโอ
น่ารักต่อไหม
ที่นี่แล้วก็นะ
โอเคแป๊บ
สามารถมาสั่งของเครื่องดื่มแล้วก็อย่างอื่นได้เลย คุณโจทาโร่บอกว่าร้านเขาน่ะ ทุกอย่างทำเหมือนไอติมสเวนเอ้ยไม่ใช่ไอติมดารี่ควีนหมดเลย ก็คือไม่มีหกยังไงล่ะ
อ่ะ
ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่า ถ้าถือของไปแล้วจะโกหก
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
โดนบล็อกไปหนึ่งที
แล้วก็ไม่ต้องกลัวได้เลย
ฉันให้ไม่ผ่านอ่ะ
เอาไหมไหนต้อง
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
อากิฉันให้ไม่ผ่าน
ดูมา
นะว่า
ยังไม่น่ารักพอ
ภายในร้านเป็นไงบ้าง แล้วบรรยากาศร้านเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเวลาพอเดี๋ยวนะ
เป็นนักสาวต้องน่ารักกว่านี้หรือ
ไปดูรอบๆกันเลยนะ
เขาลองดิ
ตรงนี้ก็จะเป็นมันตรงที่สามารถเอาดินสอไปเขียนได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเราก็จะเล่นเป็น mute player หรือว่าเป็นเป็นแบบว่าไม่อยากพูดเราก็สามารถหยิบปากกาไปเขียนบอกคุณโจได้เลยว่าจะรับอะไรบ้างอะนะ เขียนบอกเขาได้เลยจดได้เลยว่าจะเอากาแฟหรือว่าเอาโคลาบ้างก็มาหยิบตรงนี้ไปเขียนได้เลยล่ะนะ โอเค หลังร้านก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นป้ายของคุณโจทาโร่หมดเลยนะ นี่คือ channel คุณโจทาโร่ยังไงล่ะ เอาล่ะ เราไปดูที่อื่นกันบ้างดีกว่า นี่ก็เป็นดอกดอกไม้ที่ประดับร้านแล้วนะ มีต้นไม้เยอะแยะเลย แล้วบอกเลยว่าข้างนอกน่ะ สามารถที่จะเอาไปกินได้ก็คือเราสามารถที่จะหยิบเครื่องดื่มที่เราสั่งอะนะ เอาไปกินข้างนอกตรงนั้นได้เลยยังไงล่ะ โดยที่พอหลังจากที่ดื่มหรือว่ากินเสร็จแล้วเราก็นะ จะมีถังขยะให้ทิ้งยังไงล่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าถังขยะอยู่ตรงไหนแล้วนะ โอเค ไปดูกันเลย
ใจเย็นๆนะ
ตรงนี้เป็นมุมถังขยะนะ
ขอโทษ
เดี๋ยวเวเฟอร์จะแสดง
เฮ้ยเขาน่าสนใจเห็นไหมเขาจะ
ซึ่งเดี๋ยวเวเฟอร์ก็จะแสดงให้ดูว่าเวลาทิ้งขยะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ
บอกเขาบอกว่าน่าสนใจเขาก็บอกน่าสนใจ
เนี่ยขยะก็อยู่ข้างหลังเวเฟอร์นี่ไง
ก็บอกอยู่
เนี่ยขยะอยู่ตรงนี้ ถ้าใครกินเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาของที่กินเสร็จแล้ว
บอกแล้ววันนี้
มาทิ้งในขยะตรงนี้ได้เลยนะ
วันนี้ลูกเทพหางตั้งนี่มีนี่มีพิรุธแน่นอนลูกเทพหางตั้งเนี่ย
เดี๋ยวเวเฟอร์จะเอามาทิ้งให้ดูว่าทิ้งยังไงนะ
มันแน่ๆตายแล้วเดี๋ยวกัน
โอเคเดี๋ยวเราดูวิธีการทิ้งกันก่อนเลยนะ ที่การทิ้งเราก็จะทำอย่างนี้นะ มาดูกัน
อ้าวกาแฟหายไปไหนละ
รู้ไหมว่าเดี๋ยวสิ้นปีไม่บอกเลยว่าสิ้น
อืม
หยิบออกของมานะแล้วก็
ปีนี้ Video ทุกวิดีโอมันจะขึ้นอยู่ใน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 ทีมของของ
วางเข้าไปตรงนี้ของก็จะหายไปแล้ว
World ใหม่ของเราที่ที่เราจะเที่ยวเที่ยวไม่ spoil มันคือฐานทัพใหม่
กาแฟ
ฐานทัพใหม่แค่เสร็จแล้ว
ดังนั้นเราก็นะ ถ้าเกิดว่ากินเสร็จแล้วก็อย่าลืมทิ้งขยะกันด้วยนะ
ฐานทัพใหม่กันเลยทีเดียว โอ้
เพื่อจะได้ทำให้ World ไม่
เดี๋ยว
lag ยังไงล่ะแล้วก็
จะมีที่แกสิงสถิตแล้วเว้ย
ทุกคนสามารถอยู่กันได้อย่างสบายๆราบรื่นด้วยนะ
สิ่งที่แกสถิตได้ในในฐานทัพใหม่เว้ย
แล้วก็รักษาโลกของ
มันไม่ป้ายว่ายินดีต้อนรับไปต่อไปเว้ยแกได้ใหญ่กว่านั้นเว้ยรอบนี้
VR ไว้ด้วยด้วยการทิ้งขยะยังไงล่ะ
ว่า
เยี่ยมกว่านั้น
หึ
ใช่คอมพิวเตอร์เครื่องละแสนกว่า
ร้อย ต่อ
แล้วที่เป็นน้องสาว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอ
สามารถล่อลูกค้ามาอยู่ที่ตรงนี้ตรงเดียว
อะไรกันพี่ก็เดี๋ยวกัน
ไม่ไปนั่งที่อื่นมารอรวมลูกค้า
อ๋อเดี๋ยวกัน
อุ้ย
ทำไมเขาไม่ไล่อะ
อุ้ยไปแล้วกู อุ้ย
สั่นมันจัง
ขนลุกไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
เอาไปไหนละ นี่เป็นอากิอยู่ไงประเด็น เป็นอากิอยู่ไง มีมีความเขินอายเล็กน้อย
โอ้ขนลุกเลยกู ขนลุกเลย
ประสบการณ์คนตุนลุก
อุ้ย
คุณโจนี่เวเฟอร์
อุ้ยหางลุกเลยดูดิเดี๋ยวดูหางตั้งเลย
เวเฟอร์ทำ
จ๋า
VRlog อยู่ นี่
อ๋อ
เอาแล้วมึงเรียบร้อยแล้วเป็นตาบาปตลอดชีวิตตัวเนี้ยไม่น่ารักกับงานเข้าเนี่ย
ฮัลโหลนะ
แล้วก็เสียง
รอจน
เฮ้ยไม่เป็นไรนาน
เมื่อกี้ที่คุณ
โจทาโร่
เอเออนี่หางหาง
โอ้
นี่นะ นี่เจ้าของร้านนะ มีอะไรสั่งได้เลยนะ
เฮ้ย
อยากกินอะไรบอกเขาได้เลยนะ
อ่าผมขอสั่งกะเพราผัดผัดกะเพราจานหนึ่งครับ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ๆไม่มีกะเพรา
แล้วก็
สั่งก็ได้คุณบอกว่าสั่งอะไรก็ได้ไม่ใช่
เดี๋ยว
แล้วก็
เหรอ
แล้วก็อันเนี้ย
ไม่มีกะเพราฮัลโหล
โอ้เดี๋ยวร้าน
คุณจะ
เดี๋ยวก่อน
กาแฟ
ลงทุนเดี๋ยวว่าเขาจะลงทุนแบบเขาเรียกว่าไงนะ
เนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นลูกเทพนะ
ขับรถแล้วไปซื้อผัดกะเพราเปล่า
ใคร ถ้าใครอยากกินเราก็มีส่วนน่องกับส่วนอกให้ได้เลยนะ
ใช่อันนี้ดูเทพ
เอาไปต้มกินอร่อยมากๆเลยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมมากินกันนะ นี่คือโฮมี่ยังไงล่ะ
เดี๋ยวเราไม่ได้ของกิน
กับไก่ย่าง
โอ้เราไม่ได้ของกินไอ้บ้า อย่าบูลลี่น้องดิน้องน้องให้เกิดมาตัวเล็กเองรับไม่ได้
ใช่ เกิดมาตัวเล็ก ตายละ
อยู่ตัวเล็กก็เลย
ไหนเดี๋ยวสิเขาอ่านเว้นก่อนว่าพี่อากิสองคนอ๋อ
ก็ประมาณนี้แหละนะ เป็นคลิปสั้นๆที่เวเฟอร์ทำขึ้นมา VRlog ที่สี่ยังไงล่ะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เวเฟอร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาดูร้านของคุณโจทาโร่แล้วก็ไปเยี่ยมชม channel เขาได้เลยนะ เอาล่ะ วันนี้เวเฟอร์ก็มาแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ บ๊ายบาย